โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เดิมคือโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่ 3 เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย แบบสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 29 อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และร่วมเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2558 พร้อมได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ อุบลราชธานี จัดเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในลำดับที่ 15 มีตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม เป็นปรัชญาของโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีชมพู เช่นเดียวกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการที่เป็นต้นแบบ
เพื่อสังคม เพื่อชาติไทยสามัคคี
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี บริหารงานโดยนายชาคริตพิมพ์หล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการ 4 ท่านประกอบด้วย 1. นายเกรียงไกรสอนอาจ 2. นางสาวอังคณานาสารี 3. นายนราชัยรวมแก้ว 4. นายอดุลหลักชัย และมีผู้ช่วยผู้อำนวยการแต่ละกลุ่มงานคือ 1. นางสมปองจันทบ ผู้ช่วยผู้อำนวยการงานการเงินและบัญชี 2. นายอดิศักดิ์ศรีวรบุญ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงานบุคคลและงบประมาณ 3. นางนุจรีใจเกื้อ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป 4. นางจริยาพรพรหมแสน ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงานกิจการนักเรียน 5. นางสาวจิตราทองไทย ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,800 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 116 คน มีวิสัยทัศน์คือ ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานสากล ในปี 2567 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมความเป็นเลิศ สนองตอบความต้องการผู้เรียนอย่างหลากหลาย ตามความถนัดและศักยภาพของผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ รวมทั้งความสามารถพิเศษด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และการมีงานทำ เป็นหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา หลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้ 1. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือ SMT 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ หรือ SME 3. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทางคณิตศาสตร์ หรือ AP 4. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพเหล่าทหารตำรวจ หรือปรีคาเดต 5. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล MOU สโมสรฟุตบอล UFC
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจังหวัดอุบลของเราเนี่ย ปีนี้หลักสูตรห้องเรียน เพื่อส่งเสริมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเพิ่งเปิดเป็นปีแรก นะครับสำหรับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับก็ในหลักสูตรเนี่ยเราก็จะปูพื้นฐานตั้งแต่ทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ รวมถึงจัดระเบียบร่างกายต่างๆพัฒนาทางด้านบุคลิกภาพของตัวเด็กนักเรียนเองเนี่ย ให้เขามีคุณภาพนะที่จะไปต่อยอดเล่นฟุตบอลในอนาคตได้ เด็กที่นี่แน่นอนเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพมีสูงกว่าที่อื่นแน่นอนเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยได้ MOU กับสโมสรอาชีพอยู่แล้วเพื่อรองรับของเขาอยู่แล้วโดยตรงครับ
หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ดังนี้ 1. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี วทคส หรือ SMT 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ หรือ SME 3. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ หรือ AP หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายแบบทวิศึกษา โดยทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้จัดแผนการเรียนแบบบูรณาการจัดการศึกษา ร่วมกับหลักสูตรของวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรม และวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี โดยมีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ดังนี้ 1. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ 3. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาวิชาช่างยนต์ 4. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาธุรกิจและการพยาบาล 5. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาการโรงแรม 6. ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ 4.0 MOU CPO 7. ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ 4.0 MOU CPO
ถ้าอยากให้ลูกหลานเรียนรู้หลักสูตรที่แตกต่างอย่างหลากหลาย กับอนาคตที่ใช่โรงเรียนที่ชอบต้องเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
จากการบริหารจัดการของผู้บริหาร คณะครูและ 6 ภาคีเครือข่ายทางการศึกษาที่ผ่านมาทำให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เชื่อมั่นในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เชื่อมั่นในหลักสูตรที่หลากหลาย สนองตอบความต้องการของผู้เรียน มีครูและบุคลากรมืออาชีพ เพียงพอครบทุกรายวิชา ผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน เป็นโรงเรียนแรกในสพม 29 ที่สำคัญผลงานการสอบโอเน็ตระดับมัธยมศึกษาตอนต้นม.3 มัธยมศึกษาตอนปลายม.6 อยู่ในลำดับที่ 2 ของจังหวัดอุบลราชธานี และมีแนวโน้มจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจากปี 2562 จำนวน 1,620 คน เพิ่มขึ้นเป็น 1,800 คนในปี 2563 โดยมีเครือข่ายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาร่วมพัฒนาวิชาการอย่างเข้มแข็งนำมาซึ่งการได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนมัธยมดี 4 มุมเมือง ประจำจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้ ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร การพัฒนาการเรียนการสอนยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีทำหน้าที่ปลูกฝังความรู้ภายใต้ปรัชญา ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม บ่มเพาะเยาวชนให้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ผู้บริหารครูและบุคลากรทุกคน ยืนหยัดมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะหล่อหลอมให้เยาวชนก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นใจ